สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง used to, be used to แล้วก็ get used to นะคะ Used to จะแปลว่าเคยเนาะ มันจะมักตามด้วย verb infinitive หรือว่ากริยาไม่ผันนั่นเอง I used to like him, but now I don't. ฉันเคยชอบเขาแต่ตอนนี้ไม่ชอบแล้ว I used to be strong, but now I'm weak. ฉันเคยแข็งแรงแต่ตอนนี้ฉันอ่อนแอ ทีนี้มาดู be used to ค่ะ be สามารถเป็นอะไรก็ได้นะ is, am, are, was, were นะคะแล้วก็มักตามด้วย noun หรือว่า verb ing นะคะ จะแปลว่าเคยชินเนาะ I am used to speaking in public. ฉันชินกับการพูดต่อหน้าสาธารณชน He wasn't used to negative comments then. เขาไม่ชินกับเหล่าความคิดเห็นแย่ๆตอนนั้นในอดีต Soon I'll be used to speaking in English. ในไม่ช้าฉันคงจะชินกับการพูดภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ใช้อันนี้ I'll ที่ย่อมาจาก I will นะคะ เดี๋ยวจดให้ I will be used to speaking English ก็คือฉันคงจะชินกับการพูดภาษาอังกฤษในอนาคต เพราะว่าอะไร เพราะว่า soon ก็คือในไม่ช้าใช่ปะ จะหมายถึงในอนาคต ส่วนอันเนี้ย wasn't เป็น verb ช่องสองหมายถึงในอดีตนะคะ แล้วก็อันนี้ am am เป็น verb ช่องหนึ่ง verb ช่องหนึ่งก็คือพูดถึงปัจจุบันนั่นเอง เราก็จะเห็นว่าอ๋อแสดงว่า be used to เนี่ยใช้กับ tense ที่หลากหลายได้นะคะ past tense ก็ได้ present tense ก็ได้ future tense ก็ได้นะคะ ต่อมาเรามาดูอันนี้นะคะ get used to ก็จะคล้ายๆกับ be used to นะคะ ตรงที่ว่ามันตามด้วย noun หรือไม่ก็ verb ing อันนี้จะแปลว่าเริ่มชิน เช่น I'm getting used to it. ฉันเริ่มจะชินกับมันแล้ว I got used to waking up early in the morning. ฉันเริ่มชินกับการตื่นเช้าไปแล้ว ทำไมอันนี้ถึงเติมไปแล้ว เพราะว่า got เนี่ยเป็น verb ช่องสองและมันกำลังพูดถึงอดีตนั่นเอง ต่อมา You'll get used to the smells of the laboratory ก็คือเนี่ย เดี๋ยวเธอก็จะชินกับกลิ่นห้องทดลองก็คืออยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เริ่มชินอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นอนาคตนะคะ เราก็จะเห็นเนาะว่า be used to กับ get used to เนี่ยใช้พูดถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้เลยนะคะ แต่ว่า used to เนี่ยใช้พูดถึงอดีตได้อย่างเดียว อันนี้จะเป็น หมวดหมู่แรกของเรานะคะของคลิปนี้ อันนี้จะเป็นหมวดหมู่ที่ 2 กับหมวดหมู่ที่ 3 นะคะ ยังมีตัวอย่างอีก 10 ตัวอย่างเนาะ เรื่องนี้เนี่ยเคยไลฟ์ไปแล้วนะคะ สามารถไปดูคลิปที่เคยไลฟ์เรื่องนี้เนาะ มันจะมีเหมือนแบบฝึกหัดอีก 10 ข้อที่ทำไปในไลฟ์พร้อมกันนะคะ เพื่อไปเช็คว่าเออตัวเองเข้าใจแค่ไหนเรื่องนี้นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ